เย้ กลับมาแล้ว ก็วันนี้นะคะพลอยก็จะกลับมาทำวิดีโอของ ที่ใช้แล้วชอบนะคะ ประจำเดือน เดือนที่แล้วเดือนอะไรนะ เดือนอะไรอะเดือนที่แล้วอะนี่ไงปัญหาเรื่องเดือนอีกแล้ว คือเอาว่าเดือนเก้าและเดือนสิบก็แล้วกันนะคะ เออเดี๋ยวนะพลอยรู้สึกว่าพลอยต้อง ต้องไปทาสีลิปสติกให้เข้ากับช่วงนี้สักหน่อยแล้วเดี๋ยวพลอยมานะคะ กลับมาแล้วค่ะ ไปทาสีลิปสติกให้ เข้ากับช่วงนี้หน่อยนะคะ <laughs> อ่ะเรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่าค่ะ ก็ของที่พลอยใช้แล้วชอบนะคะ ประจำเดือนที่เก้าและสิบก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก เพราะว่าสองเดือนที่ผ่านมาเนี้ยพลอยก็แบบไม่ได้ไม่ได้ซื้ออะไรมากมาย แล้วก็ไม่ได้ลองอะไรใหม่ๆเลยนะคะ ก็ก็เอาของเก่าๆนี่แหละกลับมาใช้แล้วรู้สึกว่าเออมันแบบ ของที่เราเคยใช้แล้ว มันใช้ไม่ดีแล้วเอากลับมาใช้แล้วมันมันโอเคอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยดีกว่าเนาะ ชิ้นแรกนะคะก็เป็นที่ดัดขนตาค่ะ เป็น ของ Gino McCray นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ย ครั้งแรกที่พลอยใช้นะ บอกตามตรงว่าพลอยใช้ไม่เป็นค่ะ คือพอเราใช้เข้าไปใช่ไหมคะ แล้วมันมันหนีบหนังตา แล้วมันก็เหมือนกับเวลาที่เราสอดเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไม่สามารถที่จะกะระกะ ระยะมันได้ค่ะ คือมันมันเหมือนกับมันจะทิ่มตาตลอดเวลา แล้วพลอยก็เลยแบบเออไม่ได้ใช้ไป ตอนนั้นก็ใช้ของชูไปเรื่อยๆค่ะ แล้วไม่รู้นึกยังไงค่ะ ก็เอาตัวนี้กลับมาลองใช้อีก คือเราซื้อมาแล้วเราก็อยากรู้นะ เพราะว่าก็ได้ยินมาบ้างว่าเฮ้ยมีคนใช้แล้วเขาบอกว่ามันดี เราก็อยากรู้เอ๊ะมันดียังไงเลยค่ะ พอเอากลับมาใช้แล้วมันเหมือนกับมันต้องใช้การเคยชินนะคะ พอเราเริ่มเคยชินกับการใช้เนี่ย มันดีมากๆ คือดีมากจริงๆ แบบที่พลอยไม่เคยเจออันไหนมาก่อนเลยนะคะ เสียงหนูเสียงอะไรบ้าง <laughs> อย่าใส่ใจนะ เอ่อ คือมันดีที่สุดแล้วตั้งแต่ที่พลอยเคยใช้มาค่ะ คือพลอยก็ไม่ได้ใช้มาหลายยี่ห้อหรอก พลอยก็ใช้ชิเซโด ใช้ชูอุเอมุระนะคะ แล้วก็มาเป็นตัวนี้แหละ ซึ่งตัวเนี้ยดัดแล้วเด้ง ดัดแล้วขึ้นดีจริงๆอะค่ะ คือแบบ ที่สุดแล้วอะตั้งแต่เคยใช้มานะ แล้วก็เหมือนมันจะทำให้เด้งแล้วมันอยู่ทนทั้งวันด้วยนะ คือไม่รู้เป็นเพราะมาสคาร่าด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะพูดถึงตัวต่อไปกันเลยเนาะ หนูร้องตอนทำวิดีโอเนี่ยนะ เวลาอื่นมีให้ร้องมันไม่ร้องเนี่ยฮะ โอเค โอเค ตัวต่อไปนะคะก็ อืมช่างมันแล้วกันเนาะ ตัวต่อไปนะคะเป็นมัสคาร่าค่ะ เอเอโฟกัสไหมนะ อ่ะ เป็นมัสคาร่าของ ซี เอ นะคะ ตัวนี้เป็น Perfect Action ค่ะ มัสคาร่า Waterproof นะคะ ตัวเนี้ยซื้อมาครั้งแรกพอรู้สึกพลอยเฉยๆนะ แบบไม่ได้ใช้ดีอะไรมากมาย แล้วพลอยก็รู้สึกว่าหัวแปรงของเขาเนี่ย มันใหญ่ไปสักหน่อยอะค่ะ คือมันใหญ่มากอะจนจนมันมันใช้ไม่ถนัดมือค่ะ แล้วก็เอ่อครั้งแรกที่ใช้เวลาแรกๆที่เราใช้เนี่ย มันมันจะทำให้เลอะตรงเปลือกตาง่ายไปหน่อย เพราะว่าพลอยเป็นคนที่ขนตาสั้นมากนะคะ แล้วเวลาเราปัดเนี่ยด้วยความที่อันเนี้ยแปรงมันใหญ่แล้วมันก็แบบมันมันยากกับการควบคุมค่ะ แต่เช่นเดียวกันค่ะ คือพอเราใช้ไปเรื่อยๆแล้วเราเริ่มคุ้นเคยกับลักษณะแปรงเราเริ่มเริ่มชินกับมันแล้ว มันกลายเป็นว่ามันเป็นมันเป็นมัสคาร่าที่ที่ดีมากค่ะ คือมันสามารถแยกเส้นขนตาได้ได้แบบได้ดี แล้วก็ขนตาเนี่ยไม่ตกเลยค่ะ คือแบบจัดไว้ยังไงนะคะ แล้วพลอยปัดอันเนี้ยแล้วมันเด้งแบบ คือพลอยรู้สึกว่าพลอยไม่เคยมีขนตาที่เด้งขนาดนี้มาก่อนนะคะ คือก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้เด้งแบบนี้นะ แล้วพอมาเจอสองตัวนี้เข้ามาอยู่ด้วยกันอะเป็นอะไรที่แบบ เป็นอะไรที่พลอยชอบมากค่ะ คือมันบอกไม่ถูกเหมือนกัน ตอนนี้มันเริ่มแห้งแล้ว ตอนแรกที่มันยังเปียกๆอยู่ มันก็จะเลอะง่ายหน่อย ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยเลอะแล้ว ก็ชอบค่ะ ดีใจที่เจอมัสคาร่าที่พลอยที่มันใช้แล้วมันโอเคกับพลอยอีกหนึ่งตัวนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นแป้ง แป้ง Bio Naturel ค่ะ ตัวนี้พลอยใช้สีเนื้อนะคะ มันรู้สึกมันจะมีสองสีมั้ง เป็นสี สี สีออกเหลืองๆหน่อยกับสีชมพูเนื้อตัวนี้ค่ะ ก็พอรู้สึกว่ามันมันควบคุมความมันได้ดีในระดับหนึ่งแหละ แต่ด้วยความที่พลอยเป็นคนหน้ามันมาก มันก็ต้องแบบเติมระหว่างวันนะ แล้วก็เนื้อแป้งเนี่ยมันมันเนียนมันมันเนียนแบบเนียนละเอียดเลยค่ะ แต่ว่าเออมันจะหนืดๆหน่อย มันจะไม่เหมือนแป้งเด็กแคร์หรือแป้งทั่วไปที่เราทานะ คือแป้งทั่วไปเนี่ยมันจะลื่นๆใช่ไหมคะเวลาเราทาหรือแบบเอาเราเราเทบนมืออย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราถูเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันลื่น แต่อันเนี้ยเทลงไปบนมือแล้วมันจะมันจะหนืดๆหน่อย แต่ว่าเออมันก็ไม่ได้หนืดมากถึงขั้นแบบลำบากนะ แต่ว่าเวลาพลอยทากับเวลาพลอยใช้อันเนี้ย คือพลอยจะใช้กับพัฟหรือกับแปรงก่อน แล้วหลังจากนั้นนะถึงจะใช้มือตามได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เออพลอยจะใช้เอาตัวเนี้ยใส่ในกระปุกไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เอากระปุกกระปุกทั่วๆไปที่แบบที่พลอยไม่ใช้แล้วเงี้ยค่ะ ก็เอามาใส่ไว้ในนี้นะคะ แล้วก็ใช้พัฟของของ Beauty Buffet ค่ะ ราคาถูกๆเนาะ ก็ใช้ทุกวันค่ะ รู้สึกว่ามันความรู้สึกพลอยนะ มันแทบจะแทนเอ่อ Laura Mercier ได้เลยอะเสียงน้อง น้องอยู่ข้างหลัง น้องอยู่ข้างหลัง บอน บอน นั่นแหละ มันแทบจะแทนแป้ง ลอล่ามาซื้อของพลอยได้เลยนะ คือตอนเนี้ยพลอยใช้แต่ตัวเนี้ย ตัวนี้ตลอดตลอดตลอดเลยอะสองเดือนที่ผ่านมา จนพลอยลืมตัวนั้นไปแล้วพลอยไม่ได้ใช้ตัวนั้นเลยอะคิดดูดิ ดีอะชอบแนะนำนะคะ กระปุกละสามสิบกว่าบาทเองอะที่ที่วสันต์ค่ะ ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ ต่อไปอันนี้ก็เป็นผลิตที่พลอยใช้ทุกวันเหมือนกันค่ะ ช่วงตั้งแต่ช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานี่แหละ ใช้ทุกวันค่ะ แต่พลอยใช้โซนฝั่งนี้นะคะ ตอนนี้จะเป็น Wet n Wild Comfort Zone ค่ะ palette ข้างในก็จะมีแปรงมาให้ แต่แปรงนี้พลอยไม่ได้ใช้หรอก ก็สีที่พลอยใช้ตลอดคือสีฝั่งนี้ค่ะ เป็นโทนที่ที่แบบแต่งง่าย มันใช้ง่ายอ่ะ มัน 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 มันบอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบเนี่ย เหมือนวันนี้พลอยก็ใช้เห็นไหม เห็นปะคะ คือมัน มันแต่งง่ายมาก คือยังไงเดี๋ยวพลอยจะอธิบายยังไงดีวะ มันเป็นสีที่ที่ทาแล้วมันไม่ไม่โป๊ะเกินไป คือทั้งที่มันเป็น shimmer นะ แต่พอรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบดูวาวจนแบบว่าฉันทาอายแชโดว์มานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันเป็นสีที่วาวกำลังดี แล้วมันก็แบบเป็นกลุ่มสีที่ใช้แล้วแบบมันธรรมชาติอะเอาเป็นว่ามันดีแล้วกันนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูแล้วกัน อธิบายไม่ไม่ถูกอะอธิบายยาก ต่อไปนะคะ เป็นเป็นลิปสติกละกัน ลิปสติกนี่ต้องมาต้องมาตลอด ก็เป็นของแบรนด์เดิมแหละ เป็นแบรนด์ที่พลอยชอบที่สุดแล้วมั้ง ของ Revlon นะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อ รุ่นรุ่น super super อะไรสักอย่างนั่นแหละค่ะ เป็นเนื้อ shine เป็นลิปสติกที่แบบสีไม่ได้จัดอะค่ะ ตัวนี้เบอร์ แปดศูนย์หนึ่ง สี Pink Sizzle นะคะ เป็นสีที่แบบสวยๆ คือมันทาเป็นเหมือนแบบลิปบาล์มได้เลยค่ะ คือสีมันไม่ได้จัดมากนะ อ่ะ สีไม่ได้จัดมาก แต่ว่าก็ออกสีแบบชมพูหน่อยๆ ซึ่งพลอยชอบอะช่วงนี้ถึงเหมือนเหมือนเหมือนช่วงที่แล้ว เอ่อ favorite รอบที่แล้วอะค่ะพลอยจะชอบ lip butter สี Watermelon ของ Revlon ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกัน คือลักษณะเขาจะคล้ายๆกัน แต่ว่า ความเป็น balm มันจะน้อยกว่าแค่นั้นเอง แต่เนื้อมันก็จะเป็นเนื้อคล้ายๆกันนะคะ ไม่ได้แบบไม่ได้ออกสีมาก แต่ก็เป็นเนื้อแบบบางๆทำให้ริมฝีปากมีสีละเลื่อละเลื่อเนาะ ต่อไปเป็นสียาทาเล็บนะคะ ตัวนี้พลอยเอาขึ้นมาพูดเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ แต่พลอยชอบมากจริงๆ มากๆมากๆเลยค่ะ คือของ O P I นะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อเนื้อทรายค่ะ รุ่น Liquid Sand นะคะพลอยจำพลอยไม่รู้ว่าชื่อสีเขาชื่ออะไรอ่ะ Alcatraz Rocks น่าจะใช่นะ คิดว่าค่ะ คือมันเป็นสี สีน้ำเงินเข้มๆ แล้วก็มีประกาย shimmer สีทอง แล้วเวลาทาเนี่ย มันจะเป็นเนื้อทราย ซึ่งแบบอันเนี้ยพลอยจะทาแค่ top coat เอ้ยเขาเรียกอะไรนะเอา base coat ใช่ไหมคะ จากนั้นก็ทาตัวนี้ทับลงไป แต่พลอยไม่ทา top coat ทับนะคะ แล้วตัวนี้ก็แห้งเร็วนะ ไม่ได้แบบแห้งช้า แล้วสามารถอยู่ทนแบบทนมากๆพลอยใช้เป็นอาทิตย์นะ อาทิตย์จริงๆค่ะ คือแบบหลุดน้อยมาก คือน้อยมากจริงๆ แล้วคือปกติเวลาเราทาเล็บสีจัดๆ หรือสีเข้มๆแบบเนี้ย เวลาที่มันหลุดลอกอ่ะ มันจะเห็นชัดใช่ไหมคะ แต่ตัวเนี้ยทนจริงๆค่ะ ต้องยอมรับเลยว่าทนมาก พลอยยังคิดเลยนะว่าแบบถ้ามีโอกาสพลอยว่าจะซื้อรุ่นเนี้ยสีอื่นๆมาลองดูค่ะ แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันอาจจะล้างยากสักหน่อย ก็ตามสไตล์เล็บไอ้น้ำยาทาเล็บที่มันเป็นพวก glitter อะไรอย่างเงี้ยแหละเนาะ ก็ล้างยากหน่อย แต่มันก็ไม่ได้ยากมากนะ เพราะว่ามันก็แบบยังโอเคค่ะ ถือว่าสุดยอดมาก ต้องไปหามาลองใช้ดูค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นยาทาเล็บเหมือนกันค่ะ แต่เป็นของ Essie นะคะ ตัวนี้คือที่พลอยทาอยู่ตอนนี้เลยค่ะ นี่ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้ชื่อสี Jazz ค่ะ เบอร์ ศูนย์สามสี่ อืม สีมันจะเป็นโทนเทาๆแบบนูดเทาๆ อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ คือเป็นนูดที่ที่ทาได้พลอยคิดว่ามันน่าจะทาได้ทุกคนนะ เพราะว่าขนาดมือพลอยดำพลอยตากแดดเนี่ย แต่พลอยก็ยังแบบทาแล้วมันก็ยังไม่ได้ดูแบบมือคล้ำ มันก็ยังดูแบบว่าเออเป็นสีผิวที่แบบยังโอเคนะ แล้วก็ตัวนี้ต้องทาสองครั้งค่ะ ทาครั้งแรกจะยังแบบไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเรียบ แล้วก็แห้งง่ายค่ะ อยู่ทนไหมอยู่ทน แต่มันมีข้อเสียคือเวลาที่ที่แบบเราเปิดออกมาทาเงี้ยค่ะ คือเราตอนที่เราทาเนี่ย เราทาไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ไอเหมือนกับน้ำยามันมันจะข้นๆขึ้นนะคะ จากตอนแรกที่เราทาครั้งแรกที่เราเริ่มทามันจะมันจะลื่นๆใช่ไหมคะ แต่พอทาไปสักพักมันจะข้นๆแล้วมันก็จะติดอยู่ตามขอบขอบขวด แล้วทำให้เราทายากขึ้นนิดนึงในตอนท้ายๆในรอบที่สองอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้ยากมากเนาะ เดี๋ยวพลอยลืมอีกตัวนึงเดี๋ยวพลอยไปหยิบมาก่อน นี่เลยค่ะ พลอยไม่รู้ว่ามันคือแบรนด์อะไร Seche Vite เดี๋ยวพลอยขึ้นไว้ให้แถวๆแถวๆนี้แล้วกันนะคะ หรือแถวๆนี้ <laughs> แล้วกันเนาะ มันคือ top coat ค่ะ คือมันดีดีอ่ะ คือน้ำยาทาเล็บบางยี่ห้อเนี่ยมันแห้งช้าใช่ไหมคะ แต่ตัวเนี้ยมันทำให้ให้ยาทาเล็บแห้งไวมากอ่ะ คือปกติพลอยเมื่อก่อนที่ยังไม่รู้จักว่ามันมี top coat ตัวนี้อยู่ คือแบบพลอยก็ทา top coat นะ แต่เป็น top coat ทั่วๆไป เอ่อ ตลาดนัดทั่วไป Skin Food อะไรอย่างเงี้ย เออ ตอนที่ทาพวกพวกอย่างนั้นอะ มันก็แห้งช้านะพลอยแบบทาเสร็จแล้วพลอยก็ต้องนอนรอให้เล็บแห้งใช่ไหมคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วบางทียังเหนียวเหนียวเวลาที่เราแบบเวลาเราเช็คเนี่ยเราก็จะเช็คด้วยการเอาหน้าเล็บกับหน้าเล็บมาชนกันใช่ปะคะ ก็ยังเหนียวเหนียวนะแต่ตัวเนี้ยพอคิดว่านะเต็มที่แล้วคือสิบห้านาทีอ่ะคือแห้งแห้งแน่ๆมั่นใจคือแบบพลอยทาแล้วพลอยก็เล่นคอมอะไรไปดูวิดีโอไปสักสองสามวิดีโอแป๊บเดียวแห้งแล้วค่ะคือมันแบบโอเคมากๆแล้วก็บางครั้งเนี่ยเวลาเราทาเล็บเราก็ไม่ได้แบบเป็น professional หรือว่าแบบเราอยู่ร้าน ร้านเราไปทำที่ร้านใช่ไหมเราทำเองบางทีเราก็ไม่ถนัดเนาะก็ทาแล้วมันอาจจะแบบขรุขระบ้างมันอาจจะแบบไม่เรียบบ้างอย่างเงี้ยแต่ตัวเนี้ยพอทาตัวนี้ทับลงไปอ่ะพอรู้สึกเหมือนมันทำให้ให้พื้นผิวมันเรียบขึ้นไอ้ที่เราทาแล้วมันไม่ไม่โอเคตอนแรกเนี่ยมันดูเรียบขึ้นดูแบบดูดีขึ้นแล้วก็เล็บ เงาแบบเงาเงาแบบคือคือแบบเล็บแวววาวมากเลยค่ะสรุปก็คือตัวเนี้ย ถ้าหมดแล้วพลอยต้องซื้อต่อแน่ๆคือแบบดีมาก เออชอบมากเลยอะคือตัว base coat เขาก็ยังเฉยๆนะพลอยก็มีทั้ง base coat และ top coat นะแต่พลอยชอบ base เอ้ย top coat ของเขามากค่ะแต่ลิ้นพันมากเลยอะตื่นเต้นไม่ได้ทำวิดีโอนาน หมดแล้ว หมดแล้วค่ะเครื่องสำอางมีแค่นี้แหละเอ่อมีหนังสือหนังสือเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ๊ยลุกขึ้นลุกขึ้นลุกลงอยู่นี่แหละไม่รู้ทำไม ขึ้น ลุกลุกนั่งนั่ง แล้วก็บ่นบ่นทำไมนะคะ เอ้ย นี่เลยค่ะหนังสือที่พลอยชอบ สองเดือนที่ผ่านมาคือจริงๆพลอยก็อ่านจบไปตั้งแต่เดือนแรกๆแหละ แต่ว่าก็เอามารวบยอดอะเนาะเป็นหนังสือเรื่อง The Maze Runner ค่ะซึ่งเขาจะมีอยู่สามเล่มกับอีกเล่มนึงที่เป็นเล่มศูนย์นะแต่พลอยไม่ได้ซื้อมาเล่มศูนย์มันจะเป็นเหตุการณ์ก่อนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นนะคะก็ ชอบคือ ทีแรกที่ไปอ่านเนี่ยไม่ชอบอีกแล้วเห็นไหมคือตอนเนี้ยคือของ favorite ของเดือนนี้เป็นอะไรที่แบบตอนแรกเรารู้สึกว่าเราเฉยๆเราไม่ได้ชอบแต่ว่าไปไปมาแล้วเราชอบอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกันหนังสือเล่มนี้คือ ครั้งแรกที่พลอยอ่านเนี่ยพลอยรู้สึกว่าคำไอ คือเขาแปลมาแล้วมันเหมือนแบบ มันแปลแล้วมันไม่ค่อยเข้าใจเหมือนแปลแล้วมันขัดใจอะเขาพูดง่ายๆแล้วก็แบบเหมือนบางบางคำที่แบบมันน่าจะทับศัพท์ได้เหมือนคำเรียกอะไรสักอย่างอย่างนึง มันน่าจะทับศัพท์ได้แต่มันก็เขาก็ไม่เลือกที่จะทับศัพท์เขาก็เลือกที่จะแปลเป็นไทยซึ่งมันกลายเป็นคำศัพท์ที่ดูฟังแล้วดูมันอ่านแล้วมันดูตลกตลกแปลกๆมันดูแบบขัดขัดแต่ว่าพอเราอ่านไปเรื่อยๆมันก็โอเคค่ะแล้วก็เอ่อเนื้อเรื่องแรกๆมันค่อนข้าง ไม่ไม่ไม่ค่อยดึงดูดเท่าไหร่นะแต่พออ่านไปเรื่อยๆอ่ะมันค่ะติดติดใจอ่านจนแบบจนจบภายในเวลาไม่นานค่ะก็มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ กลุ่มเด็กเนาะที่แบบถูกถูกนำไปไว้ใน ในทุ่งหญ้า คิดว่าทุกคนคงเคยได้เห็น teaser มาแล้วแหละเพราะคงไม่ต้องเล่าแล้วเนาะก็เขาเอาไปทำเป็นผลิตเป็นภาพยนตร์เรียบร้อยแล้วนะคะก็ออกฉายไปเมื่อเดือน ที่ผ่านมาหรือ สองเดือนที่ผ่านมานี่แหละค่ะพลอยก็จำเดือนไม่ได้เนาะก็ไปดูหนังมาแล้วประทับใจค่ะถึงแม้ว่าในหนังจะไม่เหมือนกับในหนังสือเท่าไหร่เพราะว่าในหนังสือเขาละเอียดกว่าสนุกกว่าแต่ก็มันก็ได้อรรถรสไปคนละแบบเนาะก็ชอบมากค่ะมีอะไรอีกไหมอะ เพราะรู้สึกมันสั้นมากเลยอะสิบห้านาทีเองอะวิดีโอเนี้ย โอเค สิ่งของที่พลอยชอบสำหรับเดือนนี้นะคะก็มีอยู่เท่านี้ละค่ะก็วิดีโอนี้ก็ต้องลาไปเท่านี้เนาะคงไม่มีอะไรแล้วมันอาจจะสั้นสักนิดนึงนะเพราะว่าพลอยก็ไม่ได้แบบ อะไรใหม่มากมายเนาะพลอยก็เอาแต่ของเก่าๆที่มีอยู่มาใช้มันก็เลยไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นมากนะแต่ว่าก็อยากจะกลับมาทำวิดีโอนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่แบบเอ่อมาบอกว่าคิดถึงมา มาตามให้มาทำวิดีโอนะคะยังไงก็พลอยต้องขอโทษจริงๆนะที่แบบ ปล่อยให้หลายๆคนรอเนาะก็วันนี้ก็ไปแค่นี้ละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ